Vlad and Niki.
ว้าว คริสดูเลย เฮ้ยฉันรู้แล้ว โอเค ว้าว
โอ้โอ้
ฮะลุงครับ
ตรงนี้
เรียบร้อยฮะ
ขอบคุณนะคริสดีขึ้นมากเลยไปเล่นข้างนอกกันไหม เล่นบอลกัน
ลุงฮะ ระวังตัวนะ
โอ้ไม่ โอ้โห
โอ้ยอีกแล้วเหรอ
จมูกลุงเจ็บ
โอ้ฉันรู้แล้ว เฮ้ยนี่ไงล่ะ ตอนนี้เราไม่เป็นไรแล้วนะฮะ
เย้ ไปต่อกันเถอะ
พร้อมแล้วฮะ
พร้อมแล้วลุยเลย ระวังนะระวังคริส
เฮ้ย
โอ้ไม่คริส คริสนายโอเคหรือเปล่า
ไม่ฮะดูสิฮะ
อย่าห่วงนะคริสลุงจะช่วยนายเอง
เย้ขอบคุณนะคะคุณลุง
คริสดูสิว่าลุงมีอะไรให้นาย
โอ้
ฟองอากาศมากมายโอ้โห
ไม่ฉันอยู่นี่ฮะ ไม่ฉันอยู่นี่ ฉันอยู่นี่อยู่ตรงนี้นะไม่ นี่นายพอได้แล้วตาฉันแล้วนะ ฮะนายอยู่นั่นเหรอ เฮ้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยคริสเป็นไรเปล่าใช่ได้เจ็บอ่ะ อ๋อฉันรู้แล้วล่ะ นายอยากจะได้อันไหนอ่ะอันนี้แล้วกันโอเคโอ้ยตรงเนี้ยอันนี้เหรอ เย้ เฮ้ย ว้าวว้าว อ้าว โอ้ย ไม่เป็นไรเปล่าเจ็บอ่ะ อ๋อรู้แล้ว แม่ ขอบใจนะ chris เย้ เย้ไปเร็ว ว้าว ชอบอ่ะ เฮ้ยไปไกลๆนะ ไม่อ่ะ
อะไรลูก
คือเจ้าผึ้งอะมันทำลายของของผมแล้ว
โถไม่เป็นไรนะ เอานี่ไปเลยจ้ะ
ขอบคุณฮะ เฮ้ยชอบจัง ว้าว บ้าจริงเมื่อไหร่จะได้เล่นกันละเนี่ย ฮะ ว้าวนี่แน่นี่พิว พิวพิว ว้าว ฮัลโหลนี่มาเล่นด้วยกันมา
ได้
เย้
เฮ้เข้ามาสิ แทมโพลีนนั้นสนุกมากนะแต่จำไว้นะเด็กๆพวกเธอต้องปลอดภัยงั้นวัดความสูงกันก่อนเลย ใช่ทางนี้ข้างๆ chris พวกเธอทางนี้ พวกเราเสร็จแล้ว
ว้าว มันสนุกมากเลย เอาสิมากระโดดกัน เย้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 
ฮะ ฮัลโหล ว่าไงนะ
เฮ้ยนี่แน่ เฮ้ยทุกคนเราไปเล่นที่อื่นกันดีกว่านะโอเคไปกันเถอะ เฮ้ยรอฉันด้วยเย้ เย้ เย้ ดี เย้ สนุกจังเลยอ่ะ
นี่ไปเล่นตรงนั้นดีกว่านะ
โอเคไปเล่นเลย เย้ โอเคได้เวลาแล้วล่ะ เฮ้ย ฮ่า เฮ้ย
เข้าใจแล้ว เฮ้ยฮัลโหลค่ะ
เร็วเข้า เย้ เดี๋ยวแม่ได้ยินนะ นี่แน่ นี่แน่
พวกถึงเวลาพิซซ่าแล้วตามมาสิ
เย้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  เย้
เย้ แต่ก่อนอื่นเราต้องล้างมือก่อนนะ
สะอาดแล้ว พิซซ่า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  อร่อย อร่อยนะเนี่ย
อร่อยไหม
อร่อยมากเลยฮะ
เอ๊ะ chris ไปไหนอะ
เอาละทุกคนมาเลย
ฮะใช่
ไปกันเถอะ สนุกจง สนุกจงไป ไปเล่นสไลด์ยักษ์กัน ไปเลยเร็ว สุดยอด ไปกันเถอะ เฮ้ย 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 จงไป เย้
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยให้ตายสิ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ย เดี๋ยวก่อน เฮ้ยนี่ทุกคนมาทำอะไรที่นี่เนี่ยฮะ เดี๋ยวก่อน ลูกรักเกิดอะไรขึ้นที่บ้านเราเนี่ย
คือผมอยากจะเล่นกับเพื่อนนะฮะ
อ๋อดีจังเลยเล่นกับเพื่อนอย่างนั้นเหรอดีจัง หอมจังเลยสตรอเบอรี่
แม่ฮะแม่ฮะแม่ฮะผมอยากเล่นฮะแม่
แม่ยุ่งอยู่นะโทษที
แต่ว่าผมอยากเล่นนะฮะ
ถ้าอย่างนั้นเอานี่ไปเลยจ้ะ
ขอบคุณฮะแม่
<laughs> ไม่เป็นไรจ้า
นี่ไง โอ้ยสระว่ายน้ำเรา No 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 โอ้แม่ฮะแม่ฮะสระว่ายน้ำผมมาพังแล้ว
ไม่เป็นไรนะอ๋อ ลองใช้อันนี้ดู
เย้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  เย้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  สนุกจุงไป เอเลี่ยนอะไรเนี่ย อยากได้ของเล่นใหม่ ว้าวสุดยอดเลย พิว พิวพิว ทีนี้ก็ได้เวลาจัดงานปาร์ตี้ ฮัลโหลฮัลโหล ได้เลยจะจัดงานปาร์ตี้เหรอใช่แล้วใช่แล้วมาเลย ไปเล่นได้แล้ว
โอ้เด็กๆสวัสดีเข้ามาสิ ไง แปะมือกันและเธอ ความสนุกเป็นความคิดที่ดีแต่คุณต้องเปลี่ยนชุดก่อนมานี่สิ กระโดด พร้อม ต่อไปมาสิ ไปกันเถอะกระโดด
เย้ แล้วชุดของผมอ่ะ
โอเคเข้ามาสิกระโดดกระโดด เด็กๆมาสนุกกันเถอะเย้
มาตีกัน
เลยฮะ
นี่ทุกคนดูดิ ฉันอยากได้ฟองสบู่อ่ะ
เสียงอะไรกันล่ะเนี่ย
ทุกคนตามฉันมา
บางทีเธออาจอยากได้น้ำปั่น สับปะรดเสร็จแล้ว อันต่อไปคือ แตงโม แตงโมเสร็จแล้ว ได้เวลาเพลิดเพลินกับน้ำปั่นเพื่อสุขภาพแล้ว โอเคครับเด็กๆ
ทุกคนไปเร็วเข้า สนุกจังเลยสนุก
โอ้ย อะไรกันเนี่ย อ๋อ นี่เด็กๆทำอะไรกันนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะมานี่เลย เฮ้ยบ้านเนี้ยห้ามจัดงานปาร์ตี้นะเข้าใจไหม
ขอโทษนะตอนนี้เรารู้แล้ว
โอเคถ้าอย่างนั้นปะไปกันได้แล้วมาเร็วเข้า <laughs> อ่ะนี่จ้าโอเคนะ
ไป
ดีจังเลยนะที่ได้ใช้เวลากับเพื่อนแล้วก็ครอบครัว